กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วช่องพารวยเซ็นเตอร์นะครับวันนี้เราเอาเกมนี่เลย เอเชนนะหรือว่าสาวถ้ำนะ ถ้าใครชอบใครสนใจไปได้เลยที่นี่ pgce แปดแปดแปด นะ มาเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีมา ผมพกทุนมาอยู่ห้าร้อยนะเอาลืมเปลี่ยน bet อ่ะ bet ยี่สิบมา เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะมี เข้า scatter นะหมุนฟรีสิบครั้งนะ scatter สี่ตัว เกมนี้นี่ เรียกร้องกันมาเหลือเกินนะ ไปดู อืม ร้อยแปดสิบเจ็ด อืม scatter หูยเกือบหลุดมาอีกตัว อืมอืม นี่ เป็นไงเค อืม เค scatter อีกตัวไม่มาครับ เกือบมาเกือบมา มา ไม่ combo เลยเว้ยวันนี้ อะไรครับเนี่ย โอเค โอเค หมูอ้าวหน้าหมูอ้าว combo มา combo นิดเดียวเอง ไป สิบ สิบ แมวแมว อยู่ ไป อ้าวว่าวยาวๆครับ ติดอยู่ ไม่ combo เลย ถ้าใครชอบใครสนใจนี่ก็ไปเล่นได้นะ at pgs แปดแปดแปด วี หนึ่ง นะ ไปมาลุ้นกันต่อยาของเรา โอเคมีติด combo ไหม J ไม่ติด มาสิบ Q อ้าวแจ็คอ้าวมีแกน Y มาด้วย เป็นไงครับ combo ยาวๆ เก้าสิบกว่าบาทเอง อือหือ เราจะลุ้นอะไรดีเนี่ย scatter สี่ตัวหายาวเกลี้ยง หรือว่าเราจะเปลี่ยน bet ดี อืม ปะ นี่ไง อืมแกนไว มา J K ไม่ลงสักทีนะ เกลือปะเนี่ยวันนี้ เหลือสองร้อยเลยนะ อือหือ ยาว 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 อืม มาแกน Y มา combo ไป K อือหือ สิบอือหือ combo ยาวๆครับ Q J คูณเจ็ด อืมสามร้อยสามสิบสาม ก็ได้อยู่ ไป combo อีกไหม ไม่มา เงียบเงียบยาวๆ ไป combo ผมเปลี่ยนไป bet ที่สี่สิบดีกว่านะ ลองดูดิจะเป็นไงบ้าง มา ทุบ อืม สิบไม่โดนไม่ลง อืม ไม่ combo อืม อืม ตัวอะไรหมูเหรอเมื่อกี้หมูเหรออืม combo ไป เท่าไหร่ครับดอกนี้ สี่ร้อยกว่าบาทนะ ไปเอ้ย scatter เอ้า เอ้า เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ free spin สิบครั้งนะครับมามาดูดิว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะ อืมดอกแรก อืมเงียบ เงียบ อืม มา ไปอีกอืม โอเค อือหือ พันสามยี่สิบแปดบาทนะ มา ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ เหลืออีกสามครั้งนะ วาย อืม คิว โอเค อ้าวยาวๆเลยอย่างนี้ แกน Y เรียบร้อยครับ J สิบอีกทีหนึ่งไป โอ้โหยาวๆนะดอกนี้คูณสิบแปดไปแล้วนะ เนี่ย รางวัลก้อนโตนะ สามพันกว่าบาทนะโอ้ยคุ้ม อีกทีหนึ่ง ทีสุดท้าย ป่ะ โอ้โห ดูดีทั้งหมดได้เท่าไหร่เนี่ย สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท นะโอ้โหพกทุนมาแค่ห้าร้อยกำไร สี่พัน บาทแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ ถ้าใครชอบใครสนใจอยากให้แอดนำเสนอเกมใหม่ๆนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะวันนี้แอดขอตัวลาละ บ๊ายบาย